คุณพยาบาลครับ คุณพยาบาลครับ เมื่อไหร่จะถึงคิวลุงสักทีอะครับ
โอ้ยลุง นี่จะรีบอะไรกันนักกันหนาลุงไม่เห็นหรือว่าคนไข้คนอื่นเขาก็นั่งรออยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย แล้วอีกอย่างนะที่หน้าห้องคุณหมอเขาก็มีคิวบอกอยู่แล้วว่าคุณหมอตรวจถึงคิวที่เท่าไหร่ถ้าลุงว่างก็เดินไปดูเองไม่เห็นว่าฉันยุ่งอยู่เนี่ย
คุณลุงคะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ก็ อยากให้ดูคิวให้หน่อยอะหนูนะ เพราะว่าลุงตามองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ อ๋อ คือ ตอนนี้นะคะคุณลุง ห้องตรวจของคุณหมอเนี่ยอยู่ที่คิวที่51นะคะ ส่วนของคุณลุงเนี่ยเป็นคิวที่63ค่ะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะคุณพยาบาล คุณลุงขอไปทานข้าวก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทานยาด้วย
ได้ค่ะ คุณลุงคะ ถ้าคุณลุงจะไปทานข้าวใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลนะคะคุณลุง จะมีตลาดนัดเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนตู้กดน้ำเนี่ยอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะหนูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลุงไปทานข้าวก่อน
ค่ะคุณลุง
คิวที่47ค่ะ คิวที่47 47ไปไหนนะ คิวที่47
ครับครับครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย
นี่ ฉันแหกปากเรียกตั้งนานแล้วไม่ได้ยินหรือยังไงคะเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
ไปเข้าไปข้างในคุณหมอรออยู่
โอเคครับ โอ้ย
คุณพยาบาลครับ ผมซื้อขนมมาฝากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น้องไข่มุกเดี๋ยวนี้หัดมีผู้ชายซื้อขนมนมเนยมาฝากถึงที่เลยนะ เขามาจีบเหรอ แต่ว่าพี่ว่าดูก็แบบเหมาะสมกันดีนะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาดูแบบบ้านๆอะ
เขาไม่ได้มาจีบหรอกค่ะ พี่ฝ้ายแบ่งไปขนมไปกินบ้างสิคะ เขาให้มาตั้งเยอะเลยค่ะ
ไม่อะจ้ะไม่รู้ว่าเขาไปซื้อมาจากไหนแต่พี่ว่าคงจะซื้อแบบข้างทางอะนะพี่กลัวว่ากินไปแล้วพี่จะแบบปวดท้องอะแล้วใครจะรับผิดชอบพี่ล่ะ น้องไข่มุกกินเถอะจ้ะ
ค่ะ พี่ฝ้ายคะรายละเอียดการรักษาของคนไข้ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม เสร็จแล้วแล้วไงอะ น้องมุกก็เอาไปให้พยาบาลที่หน้าห้องหมอเฟิร์นสิคะ นี่น้องมุกจะใช้ให้พี่เอาไปให้เองเหรอ ลืมไปหรือเปล่าคะน้องมุกว่าพี่เนี่ยเป็นถึงหัวหน้าแผนกนะคะไม่ใช่ลูกน้อง
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนเหรอครับ
เห็นไหม ป้ายก็ติดอยู่ทนท่อเรื่องแค่นี้ไม่เห็นหน้าถามเลย
เอ้า นี่คุณ
ห้องน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ยเดินตรงไปอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหนุ่มลงมาตรวจเองเลยเหรอคะ
อ๋อเปล่าละครับ พอดีวันนี้ผมมีนัดกับคุณหมอครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณหนุ่มไปรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะเดี๋ยวไฟพาไปค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ คุณหนุ่มเชิญนั่งก่อนนะคะ พอดีว่าคุณหมอกำลังเข้าตรวจอยู่ค่ะคุณหนุ่มจะรับน้ำอะไรดีคะไฟจะได้ไปเตรียมมาให้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรละครับ เดี๋ยวรอผมออกจากห้องคุณหมอแล้วค่อยทานก็ได้
ค่ะ
เออพยาบาลคนเมื่อกี้
พยาบาลคนเมื่อกี้ อ๋อ น้องไข่มุกน่ะเหรอคะ น้องเขาเพิ่งจะมาทำงานได้ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ นี่ไม่ไหวเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยรับเขาเข้ามาทำงานได้ยังไงเรื่องพูดจาเรื่องมารยาทเนี่ยนะคะไม่ดีเลยค่ะทั้งกับตัวดิฉันเองแล้วก็กับคนไข้ด้วยค่ะไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เลยค่ะแล้วก็ทำงานไม่เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วนี่นะคะวันก่อนนะคะยังทำแฟ้มประวัติคนไข้สลับกันด้วยนะคะเล่นเอาดิฉันเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยค่ะนี่ดิฉันก็กะว่าจะเข้าไปพบฝ่ายบุคคลหน่อยรายงานพฤติกรรมของน้องคนนี้ให้เขาทราบนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ อ๋อ คุณหมอมาพอดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นคุณหนุ่มเชิญเลยนะคะค่อยๆลุกนะคะค่อยๆค่ะค่อยๆเดินนะคะ เชิญค่ะ คุณหนุ่มนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ ฉันจัดการเอง น้ำค่ะคุณหนุ่ม
ขอบใจ
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
นี่ ไม่มีงานทำเหรอจ๊ะ นี่ คนไข้ข้างนอกมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่รู้จักไปดูแล ทำงานเนี่ยให้มันสมกับเงินเดือนที่คุณหนุ่มเขาจ้างหน่อยสิจ๊ะ อ้าวเธอคงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณหนุ่มเนี่ยเขาเป็นถึงเจ้าของโรงพยาบาลที่นี่
ทราบค่ะ
ทราบ อ้าว แล้วไม่ไปล่ะคะ ยืนบื้ออยู่ทำไม ฮะ คุณหนุ่มคะ เห็นไหมล่ะคะ เป็นอย่างที่ฝ้ายพูดไหม น้องไข่มุกเนี่ยเขาทำตัวเสียมารยาทมากเลยนะคะ ฝ้ายต้องขอโทษคุณหนุ่มแทนน้องไข่มุกจริงๆนะคะ เอ้า ยังไม่ไปทำงานอีก นี่ฉันพูดภาษาคนนะแกฟังไม่รู้เรื่องหรอ
เออ งั้น ฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
อ๋อ ฝ้ายไม่ได้หมายความถึงคุณหนุ่มนะคะ ฝ้ายหมายความถึงน้องไข่มุกค่ะ
คุณฝ้ายรู้ไหม ทำไมผม ถึงชอบเดินรอบโรงพยาบาล
ทำไมล่ะคะ
ผมจะได้เห็นพนักงานเขาเนี่ย เขาทำงานกันอย่างไร จะได้เห็นว่าใคร มีลักษณะนิสัยอย่างไรพูดจาอย่างไร คุณฝ้ายรู้ไหม ว่าคนรอบตัวคุณฝ้ายเนี่ยเขาเอือมระอากับพฤติกรรมคุณฝ้ายมากแค่ไหน นี่ขนาดฉันเห็นกับตาตัวเองนะเนี่ย และที่ฉันยังไม่ได้อ่านอีเมลที่คนร้องเรียนมา อีกเพียบ ฉันน่ะ เป็นคนใจดีชอบให้โอกาสคน แต่ฉันว่านะสำหรับคุณฝ้ายเนี่ย ฉันให้โอกาสมามากพอแล้ว จริงไหมไข่มุก
จริงค่ะ
อ้อ นี่คุณฝ้ายยังไม่รู้สินะ ว่าไข่มุกอะ เป็นหลานสาวแท้ๆของฉันเอง
หลานสาวเหรอคะ
อืมใช่ หรือจะให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่มุกเนี่ย คือว่าที่ผอ.คนต่อไปของโรงพยาบาลนี้ต่อจากฉัน ไข่มุกหลานสาวฉันเนี่ยเขาจบพยาบาลมาจากเมืองนอก เขาเลยมาขอเป็นพยาบาลเพื่อลองศึกษางานของโรงพยาบาล ก่อนที่เขาจะรับตำแหน่งต่อจากฉัน ทีเนี้ย คุณฝ้ายก็เข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
เข้าใจก็ดีแหละ ฉันขอพูดตรงๆกับคุณฝ้ายนะ ว่าคุณฝ้ายเนี่ย ไม่เหมาะกับอาชีพพยาบาล อาชีพของงานบริการ คุณฝ้ายอ่ะ เหมาะกับอาชีพอ่ะที่ไม่ต้องพบปะกับผู้คน ฉันไปก่อนแล้วนะ อ๋อแล้วฉันจะให้ฝ่ายบุคคลนะ คุยกับคุณฝ้ายเรื่องลาออก และขอให้โชคดีกับงานใหม่นะ
คุณปู่คะ เดี๋ยวหนูโทรหาน้าแชมป์ให้เอารถตู้มารับที่หน้าโรงพยาบาลนะคะ
ได้สิจ๊ะ
ค่ะ
อ้อแล้วเย็นเนี้ยเลิกงานแล้วรีบกลับบ้านไปนะปู่รอทานข้าวเย็นด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูประคองคุณปู่ไปนะคะ
มันเดี๋ยวถือให้นะคะคุณไข่มุก เดี๋ยวถือให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณปู่
ชีวิตงานบริการของฉัน ไม่เหมาะกับเจอผู้คน โอ้ยเสียใจ
สวัสดีครับผมเหินฟ้าครับ
ไข่มุกค่ะ
นี่ครับวันนี้น้องไข่มุกใส่ชุดพยาบาลสวยเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมติดตามชม
ชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากด้วยนะครับ